สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็จัดให้กับแฟนลิเวอร์พูลข่าวแรกก่อนนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ก็ไม่พ้นนะครับเรื่องราวของไวนาดุมนะครับไวนาดุมเองเนี่ยก็ยังคงเป็นประเด็นสำคัญนะกับการย้ายทีมนะครับ เช้าวันนี้นะครับ ผมทำข่าวให้นี่ตีห้ากว่านะครับ ฝนเริ่มตกหนักนะครับ ก็พูดเรื่องฝนนิดนึงก่อนเนาะเพราะว่า อยากให้ทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพแล้วกันนะครับ เพราะว่าฝนในเวลานี้เนี่ยกำลังกำลังลงหนักเลยนะ ที่สุโขทัยนะครับ ช่วงที่ผมทำข่าวอยู่นะนะครับ กลับมาที่เรื่องราวของลิเวอร์พูลหน่อยนะครับ ไปเรื่องราวของฝนมาแล้วนะครับ เรื่องราวของไวนาดุมนะครับ ลงให้กับสนามให้กับทีมชาติฮอลแลนด์เมื่อคืนชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ ประเด็นการย้ายทีมยังมีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวรอดูในรายละเอียดของข่าวนะครับ ส่วนเรื่องราวทั่วไปของลิเวอร์พูลเนี่ย นักเตะดาวรุ่งบางคนนะครับ อาจจะถูกยืมตัวนะครับ แล้วก็เรื่องราวสำคัญอีกเรื่อง เรื่องราวของอาคันทาร่าเนี่ย ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ผมใช้คำนี้นะ กลางๆไว้ก่อน เพราะว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย ยังไม่ยื่นอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลกันช่วงเช้าวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของไวนาดุมก่อนนะครับ ไวนาดุมนะครับกับการย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาเนี่ยคำถามสำคัญ จริงหรือไม่จริงนะครับ ไวนาดุมนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยเขายังคงปฏิบัติการรับใช้ชาติอยู่นะครับ เกมการแข่งขันเมื่อคืนนะครับเพิ่งแข่งจบไปเมื่อสักหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ไวนาดุมนะครับ ก็พูดถึงรายละเอียดเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะแข่งขันนะครับ ว่า ตัวของเขาเองตอนนี้นะครับ มันเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น ในการที่จะไปอยู่กับบาร์เซโลนา ไวนาดุมให้สัมภาษณ์ก่อนเกมการแข่งขันนะครับ และอีกหนึ่งแหล่งข่าวนะครับ ตามรายงานจากสปอร์ตนะครับว่า สโมสรบาร์เซโลนานะครับ จะยื่นข้อเสนอสูงสุด ในการเซ็นสัญญากับไวนาดุม ราคาสูงถึง สิบแปด ล้านปอนด์ครับ แหล่งข่าวในสปอร์ตยังบอกอีกนะครับว่า ไวนาดุมเองเนี่ย ปฏิเสธหรือจะยอมรับ มันก็ อยู่ที่ตัวของเขาแล้วนะครับ จริงๆแล้วนะครับไวนาดุมเองเนี่ยก่อนที่จะลงสนามที่ผมพูดไปเมื่อกี้แล้วครับ เขาบอกแล้วว่ามันเป็นเพียงข่าวลือ สัญญาของผมกับลิเวอร์พูลเนี่ยจะหมดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนี่คือเรื่องจริงที่ บอกไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ข่าวลือแค่นั้นเองนะครับยังไม่มีการซื้อขายแต่ประการใดนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ย เรื่องราวของเทียโก้คานาร่าก็เหมือนกันนะครับก็ยังคงเป็นประเด็นของข่าวอยู่แต่ว่ายังไม่ใช่เรื่องจริงฉะนั้นยืนยันชัดเจนนะครับว่าไวนัลดุมนะครับยังคงเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลเหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะมีรายละเอียดเรื่องของค่าตัวจะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาอย่างนั้นอย่างนี้เจ้าตัวยืนยันแล้วนะครับว่าเป็นเพียงข่าวลือนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าโรนัลคูมันกันบ้างนะครับเรื่องราวของโรนัลคูมันในวันนี้เนี่ย ตามรายงานจาก Sky Sports นะครับว่าโรนัลคูมันเองเนี่ยตอนนี้ มีการพูดถึงไวนัลดุมด้วยเช่นกันในการที่ไวนัลดุมเนี่ยจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่ในแผนการทำทีมของโรนัลคูมันนะครับ คูมันต้องการไวนัลดุมจริง แต่พอลเมอร์สันนะครับกูรูชื่อดังนะครับได้ออกมาบอกนะครับว่า นักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลในชุดนี้นะครับ เป็นนักเตะที่แกร่งที่สุดนะครับใช้คำว่าแกร่งที่สุดเลยเขาสามารถชักคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเสียใครออกไป นี่คือทัศนะของพอลเมอร์สันนะครับ พอลเมอร์สันยังพูดอีกนะครับว่าแท้จริงแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลคงจะบ้ามากถ้าจะขายไวนัลดุมออกไป เขาต้องบ้าแน่ๆเลยถ้าจะขายในเวลานี้นะครับเขาเพิ่งคว้าแชมป์ลีกนะ แล้วก็คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทีมของเขาเป็นทีมที่ดีที่สุดนะครับคล็อปก็พูดออกมาเสมอนะครับว่า เขา นิ่งทุกสถานการณ์นะครับแล้วก็ไม่คิดตอนแรกก็จะไม่เสริมใครแต่ก็เสริมซิมิกัสมาแล้วนะครับนั่นแหละ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลิเวอร์พูลก็คือการรักษาแชมป์นั่นเองฉะนั้น ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปขายไวนัลดุมออกไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่นี่คือทัศนะ ของพอลเมอร์สันที่พูดถึงลิเวอร์พูลกับไวนัลดุมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแอนดรูว์โรเบอร์สันกันนะครับ เรื่องราวของแอนดรูว์โรเบอร์สันในเช้าวันนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงเมสซี่ แต่พูดถึงเคียนทินี่ เคียนทินี่เนี่ยเป็นนักเตะในตำแหน่งเดียวกับโรเบอร์สันนะครับที่มีส่วนร่วมในเกมทีมชาติสกอตแลนด์ด้วยกันนะครับ คือโรเบอร์สันเนี่ยประทับใจเคียนทินี่มากนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยกลับมาจากอาการปัญหาการบาดเจ็บนะครับตัวของทินี่เองเนี่ยก็มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับให้กับสโมสรอาร์เซนอลและก็ ทีมชาติ พูดกันแบบตรงๆเลยเนาะ ที่นี่นะครับมีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่สไตล์ที่แบบว่ายังไงอ่ะเป็นนักเตะที่ทุ่มเทให้กับสโมสรนะครับ ทีนี้เนี่ยตามรายงานนะครับว่าที่นี่เองเนี่ยออกสตาร์ทให้กับสโมสรอาร์เซนอลแค่สิบสองนัดแค่นั้นเองนะครับแต่ในฤดูกาลนี้เองเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญของสโมสรอาร์เซนอลนะครับก็เป็นคำชื่นชมนะครับของแอนดรูว์โรเบอร์สันถึงคีแรนทินี่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ เรียนบูสเตอร์กันนะครับเนื้อหอมจัดเลยนะครับเรียนบูสเตอร์นะครับได้รับความสนใจจากประมาณหกสโมสรในพรีเมียร์ลีกนะครับที่จะขอยืมตัวเรียนบูสเตอร์ไปร่วมทีมนะครับหลายๆทีมนะครับก็ยื่นข้อเสนอมานะครับแต่ แต่ผมเชื่อว่านะสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่อาจจะให้โอกาส อาจจะให้โอกาสตัวของเรียนบูสเตอร์แต่ว่าต้องดูความเห็นของเจอร์เก้นคล็อปด้วยนะครับเพราะว่าคล็อปเนี่ยได้ออกมาเปรย รอบนึงแล้วนะครับว่าเขาเองเนี่ยอาจจะใช้เรียนบูสเตอร์นะครับเป็น super sub ในฤดูกาลนี้นะครับคือบางครั้งเองเนี่ย บูสเตอร์เนี่ยถึงเวลาที่ต้องให้โอกาสในการลงสนามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะตอนนี้เขากำลังเติบโตนั่นเองนะครับฉะนั้นโอกาสที่เขาจะเล่นกับฟิมิโนซาร่าแล้วก็มาเน่เนี่ย มันก็เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับนี่แหละลองดูนะครับว่าครอปจะปล่อยให้ตัวของเรียนบูสเตอร์เนี่ยยืมตัวไปหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลิโอเนลเมสซี่กันนะครับก็เรื่องราวของเมสซี่เนี่ยหลายๆคนรู้เนาะว่าการที่เมสซี่จะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันต้องใช้จ่ายเงินมหาศาลมากนะครับโดยเฉพาะสโมสร แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาสามารถทำได้นะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับถ้าเราดูข่าวอัปเดตล่าสุดนะเมื่อคืนนี้เดี๋ยวผมจะเล่าในสรุปข่าวนะครับ เรื่องราวของเมสซี่เนี่ยจะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปนะครับนี่คือบทสรุปนะครับทีนี้เนี่ยพูดถึงลิเวอร์พูลอ่ะ ลิเวอร์พูลก็มองนะครับว่า บาร์เซโลนาต้องมีเมสซี่ ผมใช้คำนี้เลยเนาะไม่ว่าจะมันจะกี่เหตุผลกี่อะไรก็ช่างนะครับเมสซี่คือสัญลักษณ์ของบาร์เซโลนานะครับที่ขาดไม่ได้นะครับผมสรุปสั้นๆประมาณนี้นะครับที่เชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็เห็นด้วยนะว่า อย่าไปขายเมสซี่นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของการเสริมทัพของลิเวอร์พูลแล้วก็ข่าวของอ่าการย้ายทีมอะไรหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเรื่องของคาทาร่าเนี่ยไปตามเวลาแล้วกันนะครับข่าวที่หนึ่งนะครับเริ่มต้นด้วย เจอร์เก้นคล็อป จะ ปล่อยนักเตะนะครับ ที่บอกว่าฟอร์มการเล่นโดดเด่นนะครับก็หมายถึงใครนะครับวันนี้นะครับ นักเตะคนที่ผมพูดถึงอยู่นะครับก็คือดาธาเนียลฟิลิปนะครับดาธาเนียลฟิลิปเนี่ยเป็นนักเตะเยาวชนของลิเวอร์พูลนะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับก็สวมเสื้อหมายเลข สี่สิบเจ็ด นะครับเล่นตำแหน่งกองหลังนะครับทีนี้เนี่ยนักเตะคนนี้นะครับก็เป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มจะเอามาใช้งานนะครับ กองหลังของลิเวอร์พูลคนนี้นะครับก็ได้รับความสนใจจากสโมสร Nottingham Forest Swansea Middlesbrough ในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานี้นะครับ แต่ ผมใช้คำว่าแต่นะ ผู้จัดการทีมหลายๆทีมที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้นะครับก็ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมาให้กับสโมสรลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับตัวของดาร์เนียลฟิลิปนะครับก็ เกิดนะครับเออไม่ใช่เกิดเกิดในเมืองโบตันเออผมพูดนิดนึงนะครับแล้วก็ เป็นกองหลังนะครับสูงหกฟุตสามนิ้วนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์นะครับในการเล่นนะครับเล่นตอนนั้นนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะเล่นในบุนเดสลีกาใช่ไหมดาร์เนียลฟิลิปเนี่ย เล่นบุนเดสลีกากับทีมไอ้อะไรนะสตุตการ์ดเหรอถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเล่นให้กับสตุตการ์ดแล้วก็ได้ประสบการณ์กลับมานะครับทีนี้เนี่ยการที่ดาร์เนียลฟิลิปเนี่ยจะจะย้ายทีมเนี่ยไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะฟอร์มของดาร์เนียลฟิลิปเนี่ยในช่วงของการฝึกซ้อมเนี่ย ยอดเยี่ยมนะครับใช้คำว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับทีนี้เนี่ยสวอนซีมิลมิลวอลสโต๊กซิตี้มิดเดิลสโบรเนี่ยรวมถึงเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ จะขอยืมตัว นาธาเนียลฟิลิปด้วยเช่นกันแล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดประมาณนี้นะครับฉะนั้นการตัดสินใจนะครับปล่อยผู้เล่นดาวรุ่งให้กับทีมอื่นยืมตัวไปโดยเสริมออปชั่นในการขายขาดฉะนั้นดีลนี้ดาธาเนียลฟิลิปนะครับมีความเป็นไปได้ครับนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้านะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจะตกเป็นข่าวกับนักเตะดาวรุ่งตลอดเวลาเลยนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับนักเตะตำแหน่งกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับที่วันนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลสนใจก็คือนูโน่เมนเดสนะครับ นูโน่เมนเดสครับเป็นนักเตะนะครับที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรนะครับเล่นตำแหน่งกองหน้าอายุ สิบแปด ปีแค่นั้นเองนะครับเป็นเพชรเม็ดงามของวงการฟุตบอลโปรตุเกสด้วยนะครับทีนี้เขาเล่นให้กับสโมสร Sporting Lisbon นะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเติบโต มาในระบบเยาวชนที่พวกหลุยส์ฟิโก้คริสเตียโนโรนัลโดเติบโตมานะครับนั่นก็หมายความว่าเนี่ย เด็กคนนี้เนี่ย น่าจะเป็นนักเตะชั้นยอดในอนาคตนะครับก็เป็นกองหน้าของทีมชาติโปรตุเกสด้วยสินะครับทีนี้ค่าตัวในการย้ายทีมลิเวอร์พูลสนใจที่จะดึงตัวจริงหรือเปล่าในสื่อบอกไว้ว่าสนใจนะครับแต่พอเจอค่าตัวไป ก็ผมข้อมูลเนี่ยมาจากหนังสือพิมพ์ในโปรตุเกสนะครับว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าจะเซ็นสัญญากับนูโน่โกเมสนะครับคนนี้เนี่ยใช้เงินประมาณสี่สิบห้าล้านยูโรหรือประมาณ สี่สิบจุดหนึ่ง ล้านปอนด์นะครับ ขออภัยครับไม่ใช่นูโน่โกเมสนะนูโน่เมนเดสโอ้โหชื่อเมนเดสอะไรนี่แหละนะครับนูโน่เมนเดสคนนี้นะครับก็เกิดจาก Sporting Academy เนี่ยครับหลุยส์ฟิโก้คริสเตียโนโรนัลโดและนานี่เนี่ยเติบโตมาในระบบนี้เลยนะครับทีนี้เนี่ย ประทับใจช่วงไหนคล็อปไปประทับใจ ตัวของนูโน่เมนเดสช่วงไหนเมื่อเดือนมิถุนายนและกรกฎาคมนะครับก็คือการที่ไปดูฟอร์มเนี่ยมันทำให้เห็นว่านักเตะคนนี้เนี่ยอาจจะมาใช้ในสโมสรลิเวอร์พูลในอนาคตก็ได้นะครับทีนี้ลิเวอร์พูลก็มีนักเตะตำแหน่งเท้าซ้ายที่เซ็นมาใหม่ก็คือซีมิกัสจากสโมสรโอลิมเปียกอสมาแล้วนะครับถ้าจะเซ็นกับเมนเดสอีกคนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเขา เติบโตในตำแหน่งเกมลุกนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูกันเนาะว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับนูโน่เมนเดสหรือไม่นะครับแต่ค่าตัวอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโรเนี่ยโอ้โหผมว่ายากเลยอาคันทาร่าเนี่ยแค่ไม่กี่ปแค่ยี่สิบเจ็ดล้านปอนด์อะยังไม่เซ็นเลยนะครับก็ฟังหูไว้หูนะครับสำหรับดีลนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับเรื่องราวการเสริมทัพนะครับตั้งแต่ล็อบเลนออกไปเนี่ยเราก็ทราบนะครับว่ายังไม่แม้กระทั่งแม้กระทั่งอาคันทาร่า ว่าจะได้ตัวยังไม่ได้เลยครับฉะนั้น ลิเวอร์พูลจะเสริมเซนเตอร์แบ็กจริงเหรอ เสริมซิมิกัสตำแหน่งแบ็กซ้ายนี่ก็พอรับได้อยู่นะแต่ไม่เสริมเซนเตอร์แบ็กเลยอะเหลือสามคนเนี่ยผมไม่โอเคด้วยเท่าไหร่นะครับในส่วนตัวการเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยก็อยากจะเห็นทีมเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกฤดูกาลหนึ่งนะครับหรือคว้าอย่างต่อเนื่องไปเลยนะครับหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยอย่างน้อยก็รอบชิงนะครับ รอบชิงก็ต้องชนะด้วยนะ มันจะได้จดจำไม่ใช่รอบชิงก็แพ้ไม่มีประโยชน์นะครับก็ฉะนั้นการที่มีเวลาเสริมทัพนะครับ มันก็ควรที่จะเสริมคนที่ใช่นะครับวันนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงนะครับเซนเตอร์แบ็กมีใครบ้างนะครับคนที่หนึ่งเหรอคนที่หนึ่งเนี่ยคริสโตคริสโตเฟอร์ เอเยอร์คริสโตเฟอร์เอเยอร์เนี่ยเป็นเซนเตอร์แบ็กของสโมสรกลาสโกว์เซลติกอ่ะผมเชื่อว่าเขาไม่ขายหรอกนะครับคนสำคัญเลยอายุยี่สิบสองปีนะครับแต่เล่นตำแหน่งตัวจริงนะครับทีนี้เนี่ยเอเยอร์เนี่ยสามารถที่จะร่วมงานกับฟันได้ได้ไหมผมในสื่อเนี่ยเขาอธิบายไว้ว่าในแง่ของความจริงแล้วเนี่ยเอเยอร์เนี่ย ต้องคุ้นเคยกับแรงกดดันในสโมสรใหญ่ๆก่อนการเล่นให้กับเซลติกและเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยมันเป็นแค่พื้นฐานเบื้องต้นเพราะเซลติกมีคุณภาพทีมที่ดีกว่าทีมอื่นในลีกนี่คือความหมายแต่ในทางกลับกันเนี่ยเอเยอร์เนี่ยต้องพิสูจน์ตัวเองในระดับทีมชาติหรือพิสูจน์การเล่นให้กับสโมสรใหญ่ก่อนก่อนที่จะเล่นให้กับทีมที่ยิ่งใหญ่จริงๆอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือเซนเตอร์แบ็กคนที่หนึ่งนะ ส่วนคนที่สองนะครับอันนี้ควรเสริมอย่างยิ่งผมเห็นด้วยมากๆนะครับดิเอโก้คาร์ลอสครับดิเอโก้คาร์ลอสครับเซนเตอร์แบ็กของเซบีย่าเนี่ยคนนี้เป็นกับอ่าเขาเรียกว่าไงอะจอมทัพเซนเตอร์แบ็กคนแกร่งนะครับแต่ฮาตรงนี้ว่าผมเนี่ยดูทุก สามสี่นัดเนี่ยจุดโทษทุกลูกเลย <laughs> ตอนสไลด์นะเออแต่เซบีย่าได้แชมป์ เราลืมหมดเลยพอได้แชมป์นะอะไรที่ทำผิดพลาดนะครับก็นี่ครับคนที่สองนะลิเวอร์พูลควรจะเสริมเดียโก้คาร์ลอสทีนี้ค่าตัว ค่าตัวนี่เราก็จะเห็นในข่าวเนาะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ เจ็ดประมาณไม่เกินเจ็ดสิบล้านยูโรประมาณนี้นะครับหกสิบกว่านะประมาณนี้ ส่วนคนที่สามอันนี้น่าจะมีโอกาสมากๆนะแต่ว่าเขาต่อสัญญาฉบับใหม่ไปแล้วอะก็คือเบนไวท์ครับ เบนไวท์นะครับเป็นนักเตะของสโมสรลีดยูไนเต็ดนะครับที่ที่เหมือนกับอ้าวไม่ใช่ครับ ไม่ใช่สโมสรของลีดยูไนเต็ดอันนี้ลีดยืมตัวมาจากสโมสรไบรตันนะครับไบรตันเองเนี่ยต้นสังกัดของเขาเนี่ยก็มองว่าอนาคตเนี่ยนักเตะคนนี้เนี่ยยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับฉะนั้น นี่คือสามเซนเตอร์แบ็กนะครับที่ลิเวอร์พูลควรเซ็นนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเอาเรื่องราวของอ่ายังไงอะเรื่องราวของเซนเตอร์แบ็กเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าผมหวังไหมที่จะ เสริมทัพอะ ส่วนตัวผมนะ ผมว่าลิเวอร์พูลเสริมทัพยากฤดูกาลนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ ลิเวอร์พูลควรจะเสริมทัพในฤดูกาลนี้นี่คือความเห็นส่วนตัวของผมด้วยนะครับและเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลก็จะเห็นด้วยเหมือนผมนี่แหละนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเทียโก้คันทาร่ากันนะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นเด็ดเนาะวันนี้เนี่ย ถ้าใครตามข่าวนะครับเรื่องราวของคันทาร่าในบทสัมภาษณ์ของเดอะมิเรอร์เนี่ยผมนี่ใจหายแวบไปนะผมผมอ่านปั๊บเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเขาบอกว่าคันทาร่าเนี่ยบอกเลยว่า อ่าบาเยิร์นมิวนิกเหมือนบ้าน ผม เห็นขัดแย้งเลยนะเพราะอะไรอะเพราะเขาจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วไปบอกว่าบ้านทำไมอะเขาจะอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกต่อเหรอ ในมุมมองนั้นเนี่ยผมคิดไปแล้วนะครับแต่ในมุมมองกับกับอีกด้านหนึ่งนะการที่บอกว่าจะย้ายอะ แฟนบอลเนี่ยเสียความรู้สึกครับ แฟนบอลบาเยิร์นมิวนิกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็เห็นแล้วว่าว่าคันทาร่าไม่อยู่กับเราแม้กระทั่งผู้อำนวยการ ในสโมสรหลายๆท่าน ในบาเยิร์นมิวนิกนะครับเขาก็ยอมรับนะว่า ลักษณะอย่างเงี้ยเทียโก้เนี่ยเขาไปแล้วล่ะนะครับคือเหมือนกับอำลาอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งพอให้สัมภาษณ์กับเดอะมิเรอร์ในวันนี้เนี่ยโอ้โหผม ยังต้องฟังหูไว้หูใช้ประโยคนี้ดีกว่านะครับทีนี้การที่คันทาร่าจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมนะครับ แม้กระทั่งแกรี่นิวิลเองก็บอกนะครับว่า ถ้าลิเวอร์พูลต้องการที่จะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้คุณจะต้องเสริมอาคันทาร่านะครับแล้วก็ขุมกำลังเดิมอ่ะก็ต้องแข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยนะถึงจะรักษาแชมป์ได้นะครับการรักษาแชมป์มันเป็นเรื่องที่ยากที่สุดแล้วแหละนะครับส่วนอาคันทาร่าจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลได้ไหมเนี่ยก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่เพราะ แม้กระทั่งแมนยูนะครับก็ไม่มีใครยื่นอย่างเป็นทางการสักทีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตนะครับของอาคันทาร่านะครับไม่ว่าอาคันทาร่าจะไปบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกเหมือนบ้านยังไง แฟนบอลบาเยิร์นมิวนิกบางส่วนเขาก็ไม่โอเคด้วยแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเอเวอร์ตัน คู่อ่าเขาเรียกว่าเพื่อนร่วมเมืองของลิเวอร์พูลนี่แหละนะครับก็ถือว่าเป็นถิ่นเมอร์ซีไซด์เหมือนกันนะครับตามรายงานนะครับว่าเอเวอร์ตันได้ยื่นนะครับข้อเสนอประมาณ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับ อับดุลรายดูกูเล่ อับดุลรายดูกูเล่นี่เป็นกองกลางที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยตามรายงานจาก Daily Mail นะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยเคยตกเป็นข่าวมา ถูกไหมครับถ้าหลายท่านลองย้อนกลับไปสิ ดูกูเล่นี่เป็นหนึ่งในดีลที่โอเคเลยนะแต่ เอเวอร์ตันยื่นไปแล้วนะครับยี่สิบสองล้านปอนด์แล้วก็จะเข้ารับการตรวจร่างกายแล้วนะครับ เซ็นสัญญาสี่ปีด้วยฉะนั้นดีลของดูกูเล่นะครับจะประกาศในอีกไม่กี่วันนี้นะครับกับสโมสรเอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันเสริมทัพนี่สุดยอดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแกรี่เนวิลบ้างนะครับวันนี้แกรี่เนวิลเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกันนะ ว่าตอนที่เขายังเล่นฟุตบอลอยู่อ่ะ คุณเล่นในคุณเนี่ยได้รับการปฏิบัติอย่างไรในแอนฟิลด์และเอลแลนโรด เอลแลนโรดเนี่ยเป็นถิ่นของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเพราะลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ไม่ได้จะถูกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนลิเวอร์พูลนั่นแหละนะครับคือมันเป็นเรื่องราวของกองเชียร์เนาะแต่ในส่วนอย่างผมอย่างเราเนี่ยก็คือ กลางๆนะครับ ทุกคนถือว่าทุกคนต้องทำหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรไหนนะครับใครจะชอบใครก็เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าไงส่วนตัวเนาะแต่ในส่วนของผมนี่เป็นมิตรกับทุกทีมอยู่แล้วนะครับก็เนวิลได้พูดให้สัมภาษณ์นะครับว่า ในตอนที่เขาลงเล่นน่ะให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเขามีโอกาสแข่งขันกับลีดส์ยูไนเต็ดบ่อยครั้งมากและตัวของเขาเองเนี่ยก็ได้รับการปฏิบัติที่แบบยังไงอะ เขาเรียกว่าไงอะไม่ค่อยอยากต้อนรับเท่าไหร่จากแฟนบอลของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับคือเอาง่ายๆเลยแฟนบอลของลีดส์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบแกรี่เนวิลมากกว่าสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็สรุปสั้นๆประมาณนี้นะถ้าไปอ่านในเรื่องราวของการเผ็ดร้อนว่าอะไรกันเนี่ยจะสนุกกว่านี้นะครับผมเอาเล่าสั้นๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของแกรี่เนวิลต่อเลยนะครับแต่เป็นเรื่องราวของ ลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ต้องทำยังไงนะครับตามรายงานนะครับว่าแกรี่เนวิลนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสเตเดียมอัสโตนะครับซึ่งเป็นแหล่งข่าวนะครับว่า ลิเวอร์พูลจำเป็นที่ต้องเซ็นกับอาคาทาร่านะ จำเป็นมากๆเลยและเขาต้อง เสริมกองหลังเข้ามาด้วยนะครับคือในในในพรีเมียร์ลีกนะครับมันเป็นเกมที่หนักอยู่แล้วและเป็นเกมที่ยากแต่ การที่ลิเวอร์พูลไม่เซ็นใครอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าลิเวอร์พูลจะแข็งแกร่งขึ้น แต่ถ้าเซ็นนักเตะระดับโลกมาเนี่ยยังไงก็แข็งแกร่งขึ้น นะครับมันแตกต่างเลยนะกับการที่มีแค่ ไม่ได้มีตัวคนตัวจริงอะนะครับต้องมีอย่างอาคันทาร่าจริงๆเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะมีลุ้นการป้องกันแชมป์ได้นะครับก็การเสริมซีมิกัสมาการได้สมมุตินะสมมุติว่าอยากจะได้อาคันทาร่าแล้วได้มาเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยก็อาจจะสามารถป้องกันแชมป์ได้นะครับในขณะที่ หลายๆทีมนี่เสริมโหดมากโดยเฉพาะเชลซีควรจะจับตามองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของทีโมเวอร์เนอร์กันนะครับเมื่อคืนทีโมเวอร์เนอร์เนี่ยยิงประตูใส่ทิเบตดาบิดเดเคอาร์นะครับก็สเปนเสมอกับเยอรมันไป หนึ่งหนึ่ง ตามรายงานนะครับว่ามีการเปรียบเทียบฟอร์มเนาะว่าเวอร์เนอร์เองเนี่ยลูกที่ยิงเสมอ หนึ่งหนึ่ง กับสเปนไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเงินที่ลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะตัดสินใจถูกนะเพราะเขาเองเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าระบบกับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับแต่ทีโมเวอร์เนอร์เนี่ยเป็นนักเตะระดับโลกนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเขา ย้ายมาเนี่ยเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญก็คือแฟนๆนะครับก็บอกนะครับว่า จริงๆอะ เชลซีเนี่ยมองอะไรที่ขาดมากการตลาดเขาสุดยอดคือลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้เสริมตำแหน่ง striker อย่างนี้เลยนะครับนั่นก็หมายความว่า มันก็ต้องมีอะไรให้ลุ้นอีกแหละแต่ผมเชื่อว่าคล็อป คิดแบบนี้มีเหตุผลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่วิลสันกันบ้างนะครับผมจะพูดเรื่องราวของแฮร์รี่วิลสันเนี่ยทีเดียวให้จบเลยนะครับมันมีประเด็นของการขายเขา กับการเก็บไว้ใช้งานนะครับผมจะพูดถึงประเด็นของการขายแฮร์รี่วิลสันก่อนนะครับในสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกไว้ว่านะครับวิลสันเนี่ยยี่สิบล้านปอนด์เนี่ย บันดาลได้ทุกสิ่ง ที่ลิเวอร์พูลต้องการตรงที่ว่าเป็นเรื่องของเงินนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยการขายแฮร์รี่วิลสันนะครับก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเหมือนกันเพราะอะไรอ่ะลิเวอร์พูลต้องการขุมกำลังเพิ่ม ต้องการกองหน้าเพิ่มต้องการคนที่จะมาทำหน้าที่แทนนักเตะที่บาดเจ็บเพิ่มนะครับ อาการบาดเจ็บเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยก็หลายคนไม่ว่าจะเป็นแฮนเดอร์สันนะครับไม่สมบูรณ์แบบเหมือนเมื่อก่อนแล้วพออายุก็เพิ่มขึ้นไงทีนี้ ถ้าลิเวอร์พูลเนี่ย ตัดสินใจนะ เก็บวิลสันไว้ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลก็ไม่ต้องซื้อใครครับ กรณีที่ตำเล่นตำแหน่งกองหน้าเนี่ยวิลสันก็เล่นได้ฉะนั้น น่าจะเป็น เขาเรียกว่าองค์ประกอบที่ดีองค์ประกอบหนึ่งนะถ้าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ปล่อยตัว แฮร์รี่วิลสันให้กับใครนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือทัศนะของสื่อต่างประเทศนะครับแต่อย่าลืมว่าเงินสดเนี่ยยี่สิบล้านปอนด์สำหรับแฮร์รี่วิลสันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมผู้รักษาประตูดาวรุ่งนะครับผมเองก็เพิ่งจะรู้นะว่า อ่า ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะหาทายาทของอลิสันเบเกอร์นั่นเองนะครับ ตามรายงานวันนี้นะครับมาเซโลพาตาลูก้าพาตาลูก้านี่เป็น นักเตะผู้รักษาประตูนะครับวัยสิบเจ็ดปี เชื้อสายบราซิลนะครับเอานักเตะเอาผู้รักษาประตูคนนี้ มาจากสโมสรอะไรนะเดี๋ยวผมขอดูนี่ใช่ฟลามิงโก้หรือเปล่าเนี่ยทายาทของอาริซอนเนี่ยนะครับก็มาจากสโมสร แม่ผมขอข้ามไปก่อนเนาะ มาจากบราซิลอะในสื่อบอกไว้ว่ามาจากบราซิลผมก็จะไปหาสโมสรแต่ไม่เจอนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับ ปาตูอาพิตาลูก้าเนี่ยก็จะย้ายมาเนี่ยก็จะมาเล่นรูปในทีมเยาวชนพร้อมกับอ่าฮาวิเอเลียตนะครับแล้วก็เซฟฟานเทนเบิร์กนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าค่าตัวในการย้ายทีมเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าอืมน่าสนใจสำหรับผู้รักษาประตูชาวบราซิลคนนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของไวนาดุมนะครับ ไวนาดุมเองเนี่ยจริงๆแล้วนะครับเขาเองเนี่ยก็เราก็ทราบอยู่แล้วเนาะว่าเขาต้องการไปร่วมทีมบาร์เซโลนานะครับทีนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลมองตัวของไวนาดุมไว้ยังไงรู้ไหมครับ ในสื่อบอกไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไวนาดุมเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ที่สมบูรณ์แบบของลิเวอร์พูลไปแล้ว เพราะว่าเขาผ่านประสบการณ์การเล่นให้กับลิเวอร์พูลในการคว้าแชมป์มาตลอดได้ลงสนามมาตลอดนะครับแต่วันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าการเปลี่ยนแปลงทางโลกของฟุตบอลมันเปลี่ยนไปเนาะผู้จัดการทีมก็เปลี่ยนใหม่ได้ ประธานสโมสรก็เปลี่ยนใหม่ได้นะครับทีนี้เนี่ยใครจะเข้ามาทำงานเนี่ยก็อยู่ที่แต่ละคนละอย่างบาร์เซโลนาเนี่ย ขับเคลื่อนโดยโรนัลด์คูมันเนี่ยเขาก็จะใช้ทีมชาติฮอลแลนด์นะครับในการที่จะยังไงอะดูแลบาร์เซโลนานะครับทีนี้มันก็เป็นประโยชน์ของอ่ายังไงอะนักเตะดัชทั้งนั้นเลยนะครับนั่นก็หมายความว่าไวนาดุมนะครับไวนาดุมเองเนี่ยก็ได้รับความสนใจจากหลายๆทีมนะครับแต่อย่าลืมว่าไวนาดุมเองเนี่ย เขาชัดเจนกับลิเวอร์พูลมากที่สุดก็คือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเกมที่ชนะบาร์เซโลนานั่นแหละนะครับ ทีนี้ เมื่อนักเตะมีพรสวรรค์แล้วนะครับต้องต้องมีการพูดถึงแล้วแล้วว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะดึงเขามายังไงนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็ในข่าวก็ยังแบบ คนนั้นซื้อคนนี้คนนี้ซื้อคนนั้นอยู่นะครับฉะนั้นผมก็จะบอกว่า ถ้าไวนาดุมจะย้ายนะครับให้รอ Official อย่างเป็นทางการจากสโมสรบาร์เซโลนาและลิเวอร์พูลนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลในเช้าวันนี้นะครับก็ทราบคำตอบแล้วนะครับว่าข่าวลือทั้งหมดนะครับเรื่องราวของไวนาดุมเนี่ยเจ้าตัวก็ยืนยันเนาะเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับส่วนเรื่องราวของลิโอเนลเมสซี่นะครับก็จะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปนะครับซึ่งแฟนลิเวอร์พูลเองก็เห็นด้วยเนาะไม่ต้องย้ายมาอยู่กับอ่าแมนซิตี้หรอกนะครับเพราะว่าเมสซี่เนี่ยคือสัญลักษณ์ของบาร์เซโลนาเอาแบบตรงๆเลยความผูกพันเนี่ยมันที่สุดจริงๆนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำสรุปข่าวการย้ายทีมให้นะ แล้วจะทราบนะว่าเมสซี่เนี่ยครอบครัวเนี่ยลูกเนี่ยถึงขนาดร้องไห้เลยเป็นสิ่งที่ลังให้เมสซี่ไม่ย้ายนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าแบบละเอียดเลยแหละนะครับวันนี้ผมเตรียมข้อมูลไว้แล้วเดี๋ยวขอสรุปข่าวลิเวอร์พูลให้จบก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือสรุปข่าวทั้งหมดของสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงเช้ามีทั้งหมดแค่นี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ